ทุกคนเห็นไหม มีแต่หิมะ
すんご
มีทะเลหมอกอยู่ข้างล่างด้วยทุกคน
すっぎょー。
Have I read between the lines? Those blurred lines, those blurred lines.
เฮ้ย ดับเบิลน
ダブナマー
มาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
kinyuud
ชื่อได้นะคะ
はいはい。
ทุกคนเห็นชุดเราไหมหนาวขนาดนี้หนาขนาดนี้
なおまあ。
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีแผนทั้งหมดสองวันหนึ่งคืน เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหิมะที่นากาโน่นั่นเองนะคะ
はいや。
เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ ซึ่งในกินอยู่ดีที่อยู่ได้ยังไม่เคยมี และเราสองคนก็ครั้งแรกเช่นเดียวกัน
そうだね。
โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยการเดินทางนะคะ นั่งรถบัสจากชินจูกุมาถึงนากาโน่เลย ง่ายๆ แบบไม่ต้องมานั่งต่ออะไรมากมาย ค่ารถบัสเท่าไหร่มิจิ
สามพันเจ็ดร้อยเยน
สามพันเจ็ดร้อย เยนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานที่เที่ยวแรก เราจะไปที่ไหนกันบ้าง
はいよ、行きましょう。
นั่งบัสจากสถานีนากาโน่นะ นั่งที่ป้ายหมายเลขหนึ่ง ก็นั่งมา แล้วก็มาลงที่เซน
善光寺大門。
เซงโกจิไดมง ก็คือที่นี่นั่นเองค่ะเราดูดีบรรยากาศแบบดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นหิมะที่ตกไปแล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่ละลาย ดูดิ ก็ยังมีแบบหลอมแหลมหลอมแหลม บนถนนนะ โอ้ ทุกคนดูบนหลังคามีแต่หิมะนะ วัดที่เรามานะคะ วัดแรกชื่อว่าเซงโกจินั่นเองนะคะ บอกเลยเลยว่าวันนี้เก่าแก่มาก ระยะเวลาของวัดนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วนะ เก่าแก่มากจริงๆ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับถนนอันนี้ เฮ้ยดูดูดิ สตาร์บัคเก๋มาก โซนตรงนี้ทุกคนจริงๆ คิดว่าน่าจะเป็นแบบร้านขายของอะไรเงี้ย แต่ว่า เรามากันเช้ามากไง ยังไม่เปิด <laughs> ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะเนี่ย ฮะ เฮ้ยคนตัวยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยยังเป็นแป้งอยู่เลยอ่ะ โอ้นิ่มมากทุกคน โอ้สุดยอด วัดที่กิ๊กบอกว่ามีมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะไม่จริงเนาะ
ね。
สวยมาก ใหญ่มาก เพียงแต่ว่าเขามีการเหมือนกับว่าบูรณะนะ เมื่อตั้งแต่ สามร้อย ปีที่แล้ว ก็แต่ก็ยังสามร้อยอยู่นะ ขนาดบูรณะยังสามร้อยปีนะ สวยมากทุกคนแล้วแบบคือหิมะก็ยังถือว่าเยอะมากเลยเนาะ
ね、雪いっぱいね。
บรรยากาศข้างใน วัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปก่อน ก็เมื่อกี้นะคะ เราเข้าไปข้างในมาแล้วนะ ทีแรกเก่าว่าจะถ่ายให้ดูพอเข้าไปถึงปุ๊บเจอป้ายปุ๊บห้ามถ่ายจ้ะ
うん。
อ่า
ช่วยไม่ได้ね。
ช่วยไม่ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูเอง แต่ข้างในก็สวยมากนะ
สวยมาก
คือตอนที่กิ๊กเข้าไปเนี่ยมันจะมีโซนแบบเหมือนข้างนอกอะที่แบบเราสามารถขอพรอะไรเงี้ยตรงนั้นนะไม่เสียตังค์แต่ถ้าอยากที่จะเข้าไปลึกกว่านั้นนะก็ต้องเสียห้าร้อยเยนนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไป เพราะว่าดูชุดดิรองทงรองเท้าดูดิลำบากไงก็เลยแบบอ่ะไม่ต้องเข้าไปแล้วกันเนาะขอแบบข้างนอกนี่ แล้วตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วดู ตรงนี้สวยมากเลยอะสวยไหม
สวย
สวยมาก คือแบบยังมีหิมะเยอะมากเลยนะ
ね。うん。
เฮ้ย นี่มิจิ
อะไร
สุดยอด เฮ้ย วันนี้สวยมากดูแบบคลาสสิกมากแล้วแบบอื้อหือข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำทุกคนแต่แข็งหมดแล้ว
<laughs>
หนาวมาก โอเค วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่ที่สองเลยดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนไป
はいよ。行きましょう。
พักกินข้าวกันก่อน ก่อนที่จะไปจุดที่สองนะ ก็คือเราจะต้องเมื่อกี้เรานั่งรถไฟมา เดี๋ยวต่อไปเราก็จะต้องมาต่อรถบัสที่สถานีอะไรนะไม่จิตสถานี
อยู่ด้านหน้า
ยูดานากะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูกันว่า เอ้ย แล้วข้าวนี้กิ๊กกินอันนี้นะแล้วมิจิกินคาเลนะ หมดไปเก้าร้อยเยนสองคนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนั่งบัสคันนี้นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
はいよ。
กินกัน อากาศดีมากหนาวมากเลยเนี่ย
天気いいね。
เออ ต้องมานั่งตากแดดเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Snow Monkey นั่นเองนะคะ แต่ทุกคนเห็นไหมมีแต่หิมะ
すごいね。
สุดยอดเลยหิมะที่นี่แบบ อันนี้ขนาดแบบว่ามีบ้านคนมีโรงแรมมีออนเซ็นอะไรนะ แต่หิมะนี่คือนิ่มมาก
サラサラ。
สลัสนามากทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะต้องเดินเข้าไป นี่ทุกคนอันนี้เป็นระหว่างทางที่จะไปดูลิงกันนั่นเองนะคะ ดูสวยมากนะเมืองเนี้ย คือแบบอื้อหือทุกคนหลังจากที่เดินมาพักหนึ่ง เราก็คิดว่าเราจะถึงแล้วแหละ สรุปไม่ใช่จ้ะ ป้ายเขียนว่า จากนี้คือทางเข้า โอ้โห นี่หอบจะตายแล้วเนี่ย นี่ Snow Monkey นั่นเองนะคะ ลิงที่อยู่ในออนเซ็นนะไม่ใช่นะ
そう。
อีก หนึ่งจุดหก กิโล ยี่สิบห้า นาที
เริ่มไป
ไม่ใช่ดอสเก็บมาแต่มา
ไปเร็วๆ
เชื่อเหรอ เยอะมาก
เยอะมาก
ตอนนี้น้องลิงลงไปแช่ออนเซ็นเรียบร้อยแล้ว
ほら。ナミよ。
เยอะมากแล้วดูข้างหลังพี่จิก็มีลิง
おお
เยอะมากทุกคนแล้วแบบ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าลิงพวกนี้เนี่ยเขาจะลงเฉพาะหน้าหนาว
ねえ。
หน้าร้อนอะไรเงี้ยเขาไม่ลงเขาไม่แช่นะ
ね、暑いからね。
ใช่แล้วก็ที่นี่เนี่ยที่มีค่าเข้าเป็นเพราะว่าเขาจะมีพนักงานคอยเหมือนกับคอยดูแลทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารน้องลิงด้วยนะไม่จริงเนาะ
そう。
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงพวกแบบของกินกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะไม่แย่งเรานั่นเองทุกคน มาดูน่ารักมากเลยอ่ะ
かわいいね。
อู้
うん、いっぱい。
โอ้ ฝูงลิงบุกแล้วทุกคน เยอะมาก ลิงที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นลิงธรรมชาติเลยนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อสมัยสงครามโลกเนี่ยพอเกิดสงครามขึ้นปุ๊บเนี่ยในป่าแบบของกินอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีไง ลิงก็แบบว่าเข้าไปในหมู่บ้าน ก็แบบไปกินผักกินผลไม้ของพวกแบบชาวบ้านอะไรเงี้ย คราวนี้มันก็เลยแบบมีปัญหา อ่าชาวบ้านเขาก็เลยแบบว่าเข้ามาในเนี้ยเข้ามาในนี้นะ เสร็จปุ๊บเขาก็เลยเหมือนกับว่า มันมีออนเซ็นอยู่แล้ว เขาก็เลยเหมือนกับว่ามาสร้างให้มันสวยขึ้น แล้วก็ให้อาหารลิงนั่นเอง เหมือนกับว่าให้ลิงอ่ะมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเรื่อยมาเป็นแบบหลายๆสิบปีเป็นร้อยปีอะไรเงี้ย ก็คือก็กลายเป็นธรรมชาติไปเลย ส่วนเงินค่าเข้าที่เราให้เขาไปน่ะ อันนั้นคือแบบว่าเขาก็แบบคอยมาดูแลลิง คอยให้อาหารลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าลิงพวกนี้เป็นลิงธรรมชาติทั้งหมดเลยนะไม่จริงเนาะ
そう。
ถือว่าโอเคมากเลยนะ ก็ประมาณนี้แต่บรรยากาศที่นี่สวยมากดูดิ
สวยมาก やばいね。
โอ้ มีแต่หิมะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเข้าที่พักกัน ใช่ไหม
うん。
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักแล้วกัน โอเคทุกคน
はいよ。
ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราก็พักที่นี่ทุกคน
ね。そうだよ。
คือต้องบอกก่อนว่ากิ๊กกับมิจิเนี่ยเราจองมาจองมาแบบอะไรนะมิจิ
中央スキーパーク。
ใช่ เราจองผ่านริวสกีพาร์คนะคะ ก็คือจองผ่านลานสกีนั่นแหละ โดยเสียคนละ หกพันหกร้อย เยน แต่เราจะได้โรงแรมทั้งหมดหนึ่งคืน
ね。
มีอาหารเช้า แล้วก็มีอาหารค่ำ ที่สำคัญคือมีลิฟท์ที่จะขึ้นแบบว่าเวลาที่เราจะไปเล่นสกีด้วยนั่นเอง
ね。
แต่ว่ามีข้อแม้ตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกโรงแรมหรือว่าเลือกห้องได้เลย เดี๋ยวเขาจะส่งมาบอกว่าอ่ะเราจะได้ไปพักที่ไหนนะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่บริเวณรอบๆลานสกีนั่นแหละทุกคน
そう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 。
แล้ววันนี้เราก็ได้ห้องนี้มานั่นเองนะคะโรงแรมนี้
ね。
แล้วลานสกีก็อยู่ข้างหลังโรงแรมนี้เลย
ね。
ถือว่าง่ายมากๆ แต่วันนี้ในเมื่อมีอาหารค่ำเดี๋ยวไปกินอาหารค่ำกันก่อนเลยดีกว่า
いやー、へう。
เราสามารถไปเดินตักตรงโน้นเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเตรียมไว้ให้เราแหละ น่ากินมาก โอเค いただきますสวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่สองของเรานะคะ ตื่นมาแล้วก็มากินข้าวเป็นอาหารเช้า กับบรรยากาศหิมะ
おはようございます。
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่สอง
สอง
เห็นนิ้วไหมสองไม่เห็นเลยแล้วนะ
にじゃろ。
<laughs> นี่อันนี้สี่แล้ว โอเค วันนี้เช้าวันที่สองของเรานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนภูเขากันทุกคน บนยอดเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าสูง สูงจากน้ำทะเลเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อย
そう。
ใช่ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเลยนะ ถือว่าสูงมากทุกคน
ね。
เดี๋ยวเราจะไปดูวิวข้างบนกัน ส่วนถ้าใครแบบว่า อ่ะ เล่นสกีไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะขึ้นลิฟต์ซื้อตั๋วนะไม่จริงเนาะ
そう。
ราคาเพียงแค่ สามพัน เยนนะคะ เขาจะมีรถไปส่งถึงถึงจุดขึ้นลิฟต์
ね。
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนั่นเอง ก็จะสามารถแบบไปดูวิวก็ได้ ไปถ่ายรูปไปอะไรก็ได้ แต่ว่าใช่เรามีร้านกาแฟด้วยทุกคน
มีคาเฟ่ด้วย
แต่ว่าถ้าไม่อยากขึ้นไปอย่างเงี้ยเนี่ยข้างล่างหิมะเยอะมาก
ね。
ก็สามารถที่จะเล่นหิมะข้างล่าง
見えまだよ。
ได้นั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าพวกเราสองคนกำลังจะขึ้นไปข้างบนกันเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่าว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหน
いや。ねえ、楽しみ。もう行きましょう。
ไปเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันวันนี้อากาศดีมาก
ね、すっごいいい天気。
โอ้อากาศดีเลยทุกคน
お
ไม่หนาวเลย
ね。
แต่ดูชุด ก็ไม่น่าหนาวแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน บ๊ายบายตอนนี้เราขึ้นมาครึ่งทางนะคะ ก็มีทะเลหมอกอยู่ข้างล่างด้วยทุกคน
すっぎょー。変ครั้งแรก
เห็นครั้งแรกเลยปกติเราไปไหนก็แบบอากาศดีจนแบบไม่มีทะเลหมอกทุกคน
<laughs>
แต่วันนี้แบบอากาศดีแต่มีทะเลหมอกด้วย โอ้โหสวยมากเลยทุกคน
โอ้ สวยมากอู้
ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าจะสวยขนาดไหนนะ
いや。
Oh, I, I'm on it, I want it, But why do you seem to call it your
も
ข้างบนสวยมากคือวิวแบบดีมากจริงๆ
う、やばいね。
แล้วก็แบบมีร้านกาแฟอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะนั่งเล่นแถวนี้ถ่ายรูปแถวนี้ได้เลยนะ
ね。
แต่สุดยอดตรงที่ว่าเขาบอกว่าลานสกีนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะเห็นทะเลหมอกได้
ว้าว
ในหนึ่งปี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
วิวประมาณนี้ สวยมากจริง ไปเดี๋ยวเราไปเล่นสกีกัน
ねえ、行きましょう。
ไป
For me? Ooh, I don't need no fairy tale.
ตอนนี้เป็นข้างบนสุดแล้วนะ
ข้ามสุด
อยากจะเห็นว่าสวยมาก
สวยมาก
คืออากาศดีแบบว่าต้นไม้เนี่ยก็จะมีแบบว่าหิมะด้วย
ね。うん。
แล้วก็ข้างบนสุดเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นคอร์สที่เหมือนกับว่าง่าย คนที่แบบว่าฝึกเล่นสกีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะ
そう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 。
เล่นได้นั่นเองนะใคร
ちょっと勉強すれば大丈夫やな。
ใช่อย่าคิดว่าเฮ้ยบนสุดจะยากอะไรเงี้ยไม่ใช่
はい。
โอเคทุกคนแบบไม่ได้เล่นสกีไม่ได้เล่นสโนว์บอร์ดอะไรเงี้ยก็สามารถแบบมานั่งดูวิวตรงนี้แล้วก็กินข้าวอะไรเงี้ยได้เช่นกันก็ได้วิวอีกแบบนึงนะนี่เราสั่งกาแฟแล้วก็ชื่อว่าโซลาโคฮีเนาะ
うん。
เขาก็จะให้นี้มาโซลาก็คือท้องฟ้าอันนี้เหมือนเมฆไหมเมฆแก่ก่อน
うん。
อุ้ยเป็นเหมือนโมจิอ่ะ
あ、そう。
อืมเหรอ
全
จะไปเลย I'm on it, I want it, but why? โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เล่นสกีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
はいよ。はいよ。
พอหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับนั่นเองนะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยขากลับเนี่ยเราก็ที่ซื้อบัตรมาเราซื้อไปกลับนั่นเองนะก็อยู่ในค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วสรุปทริปนี้เนี่ยเราใช้เงินไปทั้งหมด
うん。
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเยน
ยี่สิบห้าเยนนั่นเองนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
หกพันแปดร้อยบาท
หกพันแปดร้อยบาทต่อหนึ่งคนนะแต่คิดดูนะว่าตั้งแต่โตเกียวมาถึงที่นี่ค่าเดินทางทั้งหมดค่าอาหารทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งหมด
ね。ね。
ค่าเที่ยวค่าไปดูสถานที่หลายๆสถานที่แล้วรวมถึงเนี่ยได้เล่นหิมะได้เล่นขนาดนี้
ね。
ถือว่า
うん。
ไม่แพงเลยทุกคนเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
もうสนุกมาก
ใช่เพราะจริงๆแค่การที่จะมาลานสกีได้อะไรเงี้ยจริงๆมันก็จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายแต่ถ้าทำแบบนี้เนี่ย
うん。
ก็ถือว่า หกพันแปดร้อย ก็ถือว่าไม่แพงถือว่าคุ้มมาก
ね。
นั่นเองนะคะโอเคก็ถ้าใครคิดว่ามีแผนปีหน้าอยากที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วแบบอยากที่จะมานี่นะแถวนากาโน่นั่นเองนะคะมาดูหิมะก็หวังว่าจะมีประโยชน์และกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย。
บ๊ายบาย